คุณยายกำลังมัดผักกระดองม้า
ได้ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่นี่
ผักตีนเต่านะคะ มีหลายชื่อ
ได้ครับ
หรือผักกีบม้า
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันอยากให้
กำละสิบบาท คุณยายไปเก็บมานะคะ
หัวขาดจะตาย
จากทุ่งนา วัชพืชของไอ้นั่นนะคะ วัชพืชของนาข้าว
จะตายแน่จะตายแน่
กระดองม้า
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม
เด็กน้อยเล่นของเล่นอยู่ กำละสิบบาท มีอยู่ หก อันนี้มีอยู่กี่อัน หก หกเท่ากัน อันนี้หัวใหญ่มีอยู่ห้าอัน นี่ก็หกอันนะคะ ยายเตรียมไปตลาด กระดองม้า
ไปเยอะนั้น
สิบยี่สิบสามสิบ
เยอะมากเลยนะ
สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบบาท
ได้ครับ เอาไปขโมยครับเอาเข้าไป
อย่างละนิดอย่างละหน่อย รายได้คุณยาย วันละสองร้อยสามร้อยนะคะ
เฮ้ยต้องไปทำงานเองนะ คนนี้เขา ไป ครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยว อืออาอืออาอืออืออืออาอาอา
เว้าก็เว้าให้ฟังแล้วมื้อนั้น
สวยสวย กระดองม้าจะได้ร้อยกว่าบาทนี่แหละ กระดองม้าคุณยาย วันนี้ เสร็จแล้วหนึ่งมัด